ครับสวัสดีครับบ้านเฮาเหล่าล้อครับ พืชผักสวนครัวครับ ผักกาด นานผักกาดครับ พืชผักสวนครัว กับ ป้ามะเงือป้ามะบวบครับ หนังเงือมะบวบกำลังขึ้นครับ ออกยอดออกดอกครับ มะเงือมะบวบ คือกันครับ ป้ามะเงือป้ามะบวบครับ ยอดมะเงือกำลังมีครับยอดมะบวบครับ ยอดมะเงือยอดมะบวบครับกำลังปรุง ต้นบักทั่วครับนี่ก่อบักทั่วกำลังเงาะกำลังงามขึ้นครับ ต้นบักทั่วครับนี่ ต้นบักทั่วแห่พะนะครับนี่ เคยเห็นบ่ครับผมก็บ่ฮู้ว่าต้นบักทั่วแห่เป็นไว้จังใดครับ ผักสวนครัวครับกินได้ทุกอย่างครับ กับป้า มะบวบป้ามะเงือครับ กับป้าปากิตูครับเนี่ย ป้าปากิตูนะครับที่เห็นอยู่นะ ก็ต้นมะเงือ ก็ต้นผักขมใหญ่ครับเนี่ยไปลวกกับป่นกับแก้ว ก็ต้นผักอีตูครับ งามครับผักอีตูนี่ครับ ต้นผักบวบขึ้นน้ำ หัว ครับก็ต้นผักอีตู่ครับ ข้างหน้านั่นก็คือต้นมะนาวครับ มะนาวกระดกครับมื้อนี้ ปีนี้ มะนาวเด้อครับต้นมะนาว ผักสวนครัวครับ หกนิดนึงแต่ว่าก็กินได้หมดทุกอย่างอยู่ครับปลูกขึ้นมา ต้นผักกูดครับ ผักกูด ปลูกกล้วยนำเด้อครับนี่ปลูกกล้วยแซมขึ้นนำผัก นำสวนผัก
80
ต้นมะม่วงครับมะม่วงมีหน่วยอยู่เด้อครับเห็นหน่วยมะม่วงบ่ครับนะ
20นี่ต้องไป
ต้นมะเงือครับเป็นต้นฟักทองเด้อครับเนี่ย มีต้นถั่วนำ
80 บาท